ที่ชื่อนางสาวกุศลีทองยิ่งนะคะ เป็นนักวิชาการสาธารณสุขเนาะมาจากงานสุขาภิบาลและป้องกันโรคนะคะ จากโรงพยาบาลบางปลาม้านะคะ วันนี้นะคะพี่ก็จะมาขอพูดเรื่อง โรคติดเชื้อไวรัสโควิด-19 นะคะ อย่างที่น้องๆได้ทราบกันแล้วเนาะว่าตอนนี้ เรากำลังอยู่ในสถานการณ์ของการติดเชื้อ โรคโควิดระบาดครั้งที่ 2 แล้วนะคะ แล้วในครั้งนี้นะคะ จังหวัดสุพรรณของเรานะคะ ได้พบผู้ติดเชื้อด้วยเนาะในอำเภอบางปลาม้าของเรานะคะ ก็เริ่มพบผู้ติดเชื้อเมื่อตอนเดือนกุมภาต้นเดือนกุมภาที่ผ่านมานะคะ อำเภอเราได้มีการค้นหาเชิงรุกนะคะ ก็ 20 กว่าวันแล้วนะคะ ที่เราไม่พบผู้ติดเชื้อเพิ่มเนาะนะคะ เราก็ยังต้องป้องกันตัวเอง ดูแลตัวเองนะคะ โดยการป้องกันยังไงเอ่ยก็คือ ล้างมือให้บ่อยๆเลย ล้างมือด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์นะคะ ล้างมือให้ถูกหลักวิธี โดยการที่ทุกครั้งที่เราล้างมือเราต้องล้างหน้าหลัง ปั้นโป้งปลายข้อ มีน้องๆคนไหนทราบบ้างคะว่าทำยังไง คือล้างมือด้วยหน้าอย่างนี้ ให้น้องๆช่วยทำให้ได้ไหมคะ ฝึกทำเนาะทุกครั้งที่ล้างนะคะ ต้องทำนะคะ หน้า หน้า หลัง ปั้น โป้ง ปลาย แล้วก็ข้อนะคะ อันนี้คือขั้นตอนที่ถูกวิธีนะคะ ทุกครั้งนะคะ ต้องยืนระยะห่าง มีระยะห่างนะคะ แล้วก็สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะ สมมุติว่าเราพบว่าอาการเราเริ่มมีอาการแล้วต้องไปพบแพทย์ อาการมีอะไรบ้างก็คือมีไข้ 38 องศา ไอ มีน้ำมูก เจ็บคอ หายใจเหนื่อยหอบ จมูกไม่ได้กลิ่น และก็ลิ้นไม่ได้รสนะคะ จะฝากให้น้องๆทุกคนนะคะ ให้สังเกตตัวเอง ดูแลตัวเอง ดูแลคนรอบข้างนะคะ สังเกตคนรอบข้างว่ามีอาการหรือเปล่านะคะ และถ้าเริ่มมีอาการให้รีบแจ้งกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุข หรือว่าคุณลุงคุณป้าอสมที่อยู่ใกล้บ้านเราทันทีนะคะ
เทศบาลตำบลโคกครามนะคะ แล้วก็อสมในเขตพื้นที่นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทางโรงเรียนท่านผู้บริหาร แล้วก็คณาจารย์และนักเรียนทุกท่านนะคะ ที่ให้ความร่วมมือในการรับความรู้ในวันนี้นะคะ ซึ่งโรคนี้จริงๆแล้วก็เป็นการลักษณะการติดต่อเหมือนไข้หวัดนะคะ แต่ว่ามันเป็นสายพันธุ์ใหม่ ซึ่งตอนนี้วัคซีนมันมีแล้ว แต่ว่าในบ้านเราเนี่ยกำลัง จัดสรรมานะคะ ก็อาจจะในช่วงอีกสักประมาณ สัก2 เดือนหรือกว่านั้นอีกนะคะ ก็ต้องดูตามนโยบายของรัฐบาลนะคะ แต่ซึ่งณตอนนี้เบื้องต้นนะคะ พวกเราก็ต้องดูแลตนเองนะคะ แล้วก็ ดูแลเหมือน ผู้คนรอบข้างเราด้วยนะคะ เช่นจากบางปลาม้าของเราเนี่ยครั้งแรกที่เจอคือ จาก ไปบอกไป มหาชัยนะคะท่ากุ้งซึ่งอาชีพของพื้นบ้านเราก็คือทำการเกษตรที่เกี่ยวกับการเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาอยู่แล้วนะคะซึ่งก็คือผู้ปกครองในนักเรียนในที่นี้ก็น่าจะประกอบอาชีพนี้กันค่อนข้างมากนะคะแล้วก็ต้องดูแลตัวเองแล้วพอมันลามมาถึงบ่อกุ้งและพวกอาหารมหาชัยแล้วก็มาบ่อนไก่ นะคะซึ่งก็ ทุกคนก็ต้องมีการติดต่อกันนะคะซึ่งบางครั้งเราอาจจะระมัดระวังได้ยากซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าใครไปตรงไหนตรงไหนมานะคะก็ เวลาเราไปไหนหรือผู้ปกครองไปไหนก็พยายามจำไทม์ไลน์ ไว้ให้ดีนะคะเผื่อว่าการระบาดครั้งนี้มันอาจจะยังไม่สงบลงอย่างที่เราเข้าใจกันนะคะเพราะว่าในกรุงเทพหรือทางมหาชัยซึ่งตอนนี้ก็ยังเป็นพื้นที่สีแดงเข้มอยู่นะคะตอนนี้ทางมหาชัยนะคะซึ่ง ตอนนี้ทางจังหวัดของเรานะคะก็จะมีการจัด ทีมเขาเรียกว่าทีมที่จะไป support ของมหาชัย อำเภอละ1ทีมนะคะน้องคุณสิริก็เป็นหนึ่ง ในเจ้าหน้าที่คนนั้นที่จะต้องไปมหาชัยถ้าเขาเรียกเมื่อไหร่ก็คือต้องไปนะคะก็คือเราก็ ต้องดูแลตัวเองเราจะได้ไม่ไปสัมผัสโรคนี้แล้วมาติดต่อคนอื่นนะคะแล้วก็ช่วยดูแลซึ่งกันและกันแล้วก็ป้องกันตัวเองนะคะโดยการเว้นระยะห่างนะคะล้างมือบ่อยๆแล้วก็สวมหน้ากากอนามัยนะทุกครั้งเวลาเราอยู่นอกบ้านหรือว่าอยู่ในพื้นที่ชุมชนที่ไม่เป็นส่วนตัวนะคะก็ทางโรงพยาบาลก็ขอขอบคุณทางโรงเรียนและคณาจารย์และนักเรียนทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ
เราได้มีวิทยากรจากโรงพยาบาลบางปลาม้าและ นะคะอสม.โคกคามนะคะซึ่ง เป็นบุคคลที่อยู่ในท้องถิ่นของเราและใกล้ชิดกับพวกเรา เช้าวันนี้ถ้าใครได้ฟังและตั้งใจ จะพบว่าเรื่องโรคโควิดนั้นเป็นโรคติดต่อที่สามารถติดต่อได้รวดเร็วมาก 6 มาตรการนะคะที่ทางโรงพยาบาลนะคะมาเน้นย้ำเราสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่2ที่ผอ.ต้องเฝ้าระวัง เพราะโรคนี้นะคะ บางครั้งก็ไม่แสดงอาการ จะแสดงอาการบางครั้งก็ 14 วันนะคะ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ผอ.ก็ต้องเฝ้าระวังนะคะนักเรียนทุกคนเพราะฉะนั้นนะคะสักครู่นี้เป็นความรู้ นะคะที่ดีมาก การล้างมือล้างอย่างไร นะเราคงเข้าใจแล้วแล้วการใส่แมส คนใดที่ยังไม่ได้ใส่ นะควรจะใส่นะคะแมสให้เรียบร้อยนะเป็นตัวป้องกันอีกตัวหนึ่งนะคะการเว้นระยะห่าง การล้างมือบ่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ เป็นการป้องกันนะคะเรื่องโรคโควิดนะคะวันนี้นะคะฉันเองนะคะและคณะครูท่านรองก็ต้องขอขอบคุณทางโรงพยาบาลบางปลาม้าและอสม.โคกคามนะคะที่ได้เสียสละเวลา มาให้ความรู้กับพวกเราและ ฝากพวกเราทุกคนได้ดูแลตัวเองให้ดีที่สุด เพราะโรคนี้เป็นแล้วอันตรายมากๆ โดยเฉพาะปอดจากที่เราได้ยินก็คือปอดอาจจะหายไปนะคะ ก็ฝากพวกเราด้วยรักและห่วงใยนะคะ จากผอ.นะคะ แล้วก็ทีมวิทยากรนะคะ จากโรงพยาบาลบางปลาม้าทุกท่านขอขอบคุณค่ะให้พวกเราปรบมือนะคะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งในโอกาสหน้าถ้ามีรายการดีๆ ก็จะมาเล่าให้พวกเราฟังนะคะ